สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า234บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาท3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997 จะโทรด่วนหรือทักไลน์ทัก add ไลน์ทักแชทคุยได้เลยจ้ะเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อ234บารมีบอนมาครับผมเริ่มกันที่อุทยานหลวงครับพี่นี่เลยใบอ้วนกลมสวยๆกันตรงนี้ด่างเหลืองตัดเขียวสวยๆจากอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่ 5.5 นิ้วสวยๆงามๆตามท้องเรื่องครับพี่300 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1อุทยานหลวง ราชพฤกษ์นี่จ้านี่จ้า อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่มีกันตรงนี้ต้นนี้ละกันต้นที่2ครับพี่นี่เลยใหญ่ๆล้นๆ 5.5 หน้าสวยๆครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์300 บาทต้นที่2ครับผมต้นที่2นี่เลยจ้ะ สวยๆเข้มๆแจ่มๆแรมเลยและอุทยานหลวงราชพฤกษ์ผมจัดนี่เลยครับพี่ ใหญ่ๆ300 บาทต้นที่3ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์หลอดใหม่กลางมาแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนี่จ้ะด่างทุกใบนะไม่มีเนาะด่างทุกใบไม่มีรูดอุทยานหลวงราชพฤกษ์300 บาทต้นที่3ครับผมนี่เลยจ้ะซ้อมสวยๆเนาะ ทางด้านนี้มีออฟติมัสครับพี่นี่เลยหน้าแดงสวยฉ่ำครับพี่นี่เลยเข้มๆ พื้นเขียวหน้าด่างแดงตัดกับความเหลืองมานี่มีเนาะนี่เลยเหลืองแทรกแดงสวยๆออฟติมัสหน้าเทพๆครับพี่เข้มๆสวยๆวาวๆแจ่มๆจึ้งๆจาก500 บาทครับผม 5.5 นิ้วใบใหญ่มากครับพี่ออฟติมัส ต้นนี้สวยจัดนี่เลยครับพี่500 บาทเข้มๆเลย ทางด้านนี้มีเหนือดวงแมงต้นนี้แล้วกันครับพี่เหนือดวงครับพี่ใหญ่นี่เลยผมเอามือโอบใบนี้เลยครับพี่เท่าฝ่ามือครับผมเหนือดวงใหญ่ใบเท่าฝ่ามือไซส์ 5.5 อันนี้พี่เอาไปยกเอาแล้วกันเนาะถ้าเอาไปก็เอาไปยกลงกระถาง10ได้เลยเนี่ยต้นใหญ่มากเหนือดวง400 บาทจ้ะ ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มนี่เลยครับพี่เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์เหนือดวงใหญ่หน้าสวยสวยรอดใหม่มาแล้วนู่นนะนู่นนะครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่เหนือดวงใหญ่400 บาทครับพี่ 5.5 นิ้วล้นจัดล้นจัดครับผมนี่เลยจ้าและต้นนี้เทวา เทวา อภิรักษ์ครับพี่นี่เลยใหญ่ๆสวยสวยครับพี่นี่จากรอดใหม่มาแล้วกลางมาแล้วนิดนึงด่างเด้อด่างเด้อเทวาอภิรักษ์ต้นนี้ขอ500 บาทแล้วกันครับพี่นี่เลยจาก500 บาทเทวาอภิรักษ์ครับพี่ด่างประมาณนี้โตไวโตไวจ้ะนี่ไซส์ใหญ่ล้นฟู 5.5 นิ้ว หน้าสวยเข้มๆกับต้นนี้Sunset Sky ครับพี่นี่เลยครับผมนี่ป้ายน้ำตาลตัดเข้มครับพี่เหลืองส้มทองสวยๆครับผม Sunset Sky หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดหลอดใหม่ก็ไม่หลุดไม่หลุดแน่นอนครับพี่ Sunset Sky หน้าสวยเข้มๆครับพี่500 บาทต้นที่1นะครับผมนี่เลยใหญ่ล้น 5.5 Sunset Sky ครับพี่ใหญ่ หน้าสวยๆแบบนี้แบบนี้ต้นที่1เนาะอันนี้ต้นนี้ Sunset Sky ครับพี่ สวยๆเช่นกันหน้าสวยเข้มแรมนี้เลย เหลืองส้มทอง500 บาทต้นที่2ครับผมต้นที่2นี่เลยสวยๆจะรอดใหม่ใบใหม่ใบนี้ใบนี้ครับพี่เพิ่งกลางมานี่เลย น้ำตาลเหลืองส้มทอง Sunset Sky สวยๆ500 บาทต้นที่2จ้ะถัดมาด้านนี้ออปติมัสครับผมสวยเข้มจัดเช่นกันผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะพี่เนาะอันนี้ออปติมัสครับพี่500 บาทต้นที่2นี่เลยใส่หมายเลขไว้ให้เรียบร้อยครับพี่ไม่ผิดต้นอย่างแน่นอนขอให้แจ้ง เลขต้นให้ตรงกันแค่นั้นเองครับพี่เนาะต้นนี้500 บาทต้นที่2ออฟติมัสครับพี่สวยเข้มนี่เลยหน้าแดง ตัดเหลืองนี่เลยอันนี้ออกเหลืองๆส้มๆนะพี่เนาะนี่ใบนี้แดงเข้มมากออฟติมัส500 บาทต้นที่2ครับผมและด้านนี้หนึ่งเดียวไซส์ใหญ่ล้นๆครับผมเอาไปยกลงกระถาง10ได้เลยครับพี่หน้าแดงสวยเข้มปัดเข้มปัดแบบนี้ครับผมนี่เลยเม็ดขาวตัดกระจายมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งเดียวในจักรยานแฮะหนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่สวยไซส์ใหญ่ด้านข้างจะล้นแล้ว 1,200 บาทอันนี้คือไปยกลงกระถาง10ได้นะนี่เลยมุมนี้นี่มองไม่เห็นกระถางแล้วพี่ต้นใหญ่ ไซส์โตหนึ่งเดียวใน จักรวาลครับผม มาด่างชมพูกันหน่อยครับผมนี่เลยต้นนี้ชื่อว่าราชธานีนะครับพี่ราชธานีด่างสวยด่างสวยครับพี่นี่จะ200 บาทใบออกแบบว่า อ้วนๆกลมๆนะพี่เนาะนี่เลยสะโพกแบบว่าสะโพกสะดงสะดือม้วนๆนี่จะม้วนต้วนสวยๆได้ด่างสวยราชธานีน้องชื่อว่าราชธานี200 บาทครับพี่ไม้สวยนี่เลยชมพูเข้มๆด่างแจ่มๆอีกหนึ่งต้นน่าเก็บน่าเก็บจ้ะและต้นนี้ดาราครับพี่ดารา ลายไฟครับผมดาราลายไฟนี่เลยนี่เลยต้นนี้รอดใหม่มาแล้ว350 บาทครับพี่ดาราใหม่น้องชื่อว่าดาราลายไฟนะครับผมดาราลายไฟเนาะ350 บาทแจ่มๆเช่นกัน ด้านนี้มี ซับลงโลดครับพี่นี่เลยชมพูตัดเขียวสวยๆแจ่มๆครับพี่ซับรุ่งโรจน์นี่เลยชมพูตัดเขียวแบบว่าตัดกันดีตัดกันสว่างมาก250 บาทครับพี่ ซับรุ่งโรจน์250 บาทสวยเข้มแจ่มฟูกระถางอันนี้กระถาง6 นิ้วตัวนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้วครับพี่ล้นจัดเลย250 บาทซับรุ่งโรจน์จ้า วางก่อนเดี๋ยวมาทาง ด้าน นี้ กาเนาะผมเลยครับพี่กาคาบพริกสวยๆต้นใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้วอันนี้ 5.5 นิ้วเช่นกันครับพี่กาคาบพริกนี่เลย พื้นใบออกน้ำตาลนะพี่เนาะน้ำตาลจนจะออกไปทางดำน้ำตาลตัดแดงนี่เลยจ้ะกาคาบพริก300 บาทครับพี่ไซส์สวยต้นใหญ่รอดใหม่มาแล้วกาคาบพริก300 บาทครับพี่ต้นใหญ่ไม่พันเบอร์เรอร์แจ่มๆเลย ด่างเหลืองแจ่มมากครับพี่ต้นนี้เทวาอภิรักษ์ต้นนี้เทวาอภิรักษ์เทวาอภิรักษ์แต่ว่าเป็นไซส์ที่ด่างแจ่มด่างทุกใบไม่มีรูหลอดใหม่ไม่ใช่หลอดใหม่พี่ใบเบี้ยใบล่างใบเบี้ยใบล่างนี่คือ ด่างยังอยู่เลยยังไม่ทิ้งใบนะพี่หลอดใหม่ก็ป่องมาแล้วกำลังหลอดใหม่กำลังจะมาต้นนี้ขอ600 บาทครับพี่เทวาอภิรักษ์หน้าสวยๆนี่เลยด่างแจ่มด่างเลิศโนหนึ่ง number one ในหมู่บ้านครับพี่ด่างไม่เคยหลุดเลยต้นนี้สวยๆจ้ะเทวา อภิรักษ์สวยๆจ้ะ600 บาทแจ่มๆเลยและนี่เลยครับผมไม้ดำแดงมิ่งมงคล แผงนะพี่เนาะแผงแดงตัดความป้ายดำนะพี่แดงตัดดำมิ่งมงคลแผงแต่เป็นไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วผมยกให้ดูนี่จ้ะนี่จ้ะใหญ่แบบว่าเบอร์เริ่มหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ยิ่งโตยิ่งแดงยิ่งดำตัดแดงครับพี่ยิ่งโตยิ่งเข้มยิ่งโตยิ่งเข้มมิ่งมงคลแผงครับพี่400 บาทต้นที่1ครับพี่ต้นที่1 400 บาทต้นที่1หลอดใหม่มาแล้วต้นที่1สวยไหมสวยแต่ต้นที่2ก็อ่ะผมว่าไม่แพ้กันผมว่าไม่แพ้กันต้นนี้จ้ะมิ่งมงคลแผง400 บาทต้นที่2ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่นี่เลยหน้าแบบว่า แดงมากๆครับพี่ไม้ชอบแดดนะพี่เลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะครับผมสำหรับไม้ต้นนี้เนาะมิ่งมงคลแผงครับพี่400 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2สวยสวยจ้ะสวยสวยจ้ะอ่ะวางก่อนด้านนี้ มิ่งมงคลแผง400 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นที่3นี่เลยผมยกออกกล้องออกมาไกลมากครับพี่ใหญ่จริง <laughs> กระถางผมว่าเปลี่ยนกระถาง10นี่ยังล้นอ่ะยังล้นกระถาง10นี่เลยจ้ะมิ่งมงคลแผง400 บาทครับพี่ต้นที่3ครับผมหลอดใหม่ใบใหม่นี่จ้ะกลางมาแล้วครึ่งหนึ่งครับพี่โอ้โหแดงเข้มปัดครับผม400 บาทต้นที่3เนาะมิ่งมงคลแผงด้านนี้พุทธคุณ สวยๆครับพี่ไซส์ใหญ่นี่เลยหน้าเหลืองทองอลามแท้เลตำลึงนี่เลยจ้ะพุทธคุณเหลืองเหลืองครับพี่นี่เลยไม้เหลืองรูปงามนามเพาะต้นนี้ฟอร์มฟูล้น 5.5 หลอดมาแล้ว500 บาทจ้าพุทธคุณใหญ่ครับพี่ด้านข้างนี่เลยนี่เลยไซส์ใหญ่ หน้าสวยๆครับพี่พุทธคุณใหญ่หลอดใหม่มาแล้ว500 บาท 5.5 นิ้วแจ่มเลยและต้นนี้ ทองรอนี่ผมลากยาวให้เลยครับพี่น้องไม่สวยแต่น้องรอใบใหม่ล่าสุดก็โคตรรอเลยครับพี่ท้องรอ350 บาทครับพี่รอทุกใบยันใบใหม่นี่คือรอจัดนี่เลยครับพี่ใบใหม่ล่าสุดท้องรอ350 บาทจ้ะงามๆเลย ต้นนี้ลูกไม้ใบกลมครับพี่นี่เลยสีแบบว่าหลากสีหลากสันมากนะพี่เนาะมีความเขียวเข้มเขียวแก่เขียวอ่อนมีเม็ด ขาวกระจายแล้วก็มีเม็ดแดงเม็ดชมพูโอ้ใบกลมอีกครับพี่นี่เลยสวยครบนี่เลยมุมไกลหน่อยครับพี่ลูกไม้ใบกลมต้นนี้สวยๆครับพี่อ่ะ300 บาทครับพี่300 บาทลูกไม้ใบกลมไซส์ใหญ่สวยหลากสีครับพี่นี้จ้ะนี่จ้ะลูกไม้ใบกลมต้นใหญ่เบอร์เรอเบอร์เรอหน้าสวยหลากสี300 บาทครับผม 5.5 นิ้วล้นจัดงามๆเลย ดาราครับพี่ต้นนี้เป็นดาราด่างครับพี่เป็นไม้ใหม่เป็นชื่อใหม่ ชื่อว่าดาราลินนะครับพี่เนาะนี่เลยเขาจะมีความแบบว่าด่างๆพื้นใบแดงนะพี่เนาะแล้วก็ด่างๆออกขาวออกตัดแบบว่าเขาจะมีความเหลืองนะตอนโตครับพี่มีความตัดเขียวนี่เลยจ้ะดาราลินดาราลินไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ต้นโตต้นโตครับพี่ด้านข้างจากนี่เลยดาราด่างดาราลิน500 บาทครับพี่สวยสวยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ใบเท่าฝ่ามือเบอร์เรอร์เบอร์เรอร์นี่จ้ะนี่จ้ะ ดาราลิน ดาราใหม่ฝากไปด้วยครับพี่ฟอร์มสวยนะเนี่ยฟอร์มสวยฟอร์มสวย ฟอร์มประกวด สยามครับผมสยามนฤมิตนะพี่เดี๋ยวคัดแจ่มๆให้ตรงนี้แจ่มแน่นอนนี่เลยครับพี่แจ่มแน่แม่จ๋าครับผมด่างสวยๆสยามนฤมิตครับพี่นี่เลยป้ายสวยแจ่มจึ้ง700 บาทต้นที่1นะครับพี่ต้นที่1นะครับผมสยามนฤมิตฉายาดาวค้างฟ้าครับพี่แรอมตะของแท้ของแท้นี่เลยจ้ะ700 บาทต้นที่1สยามนฤมิตจ้ะงามๆด้านในครับผมสยามนฤมิต700 บาทต้นที่2ว้าวว้าวหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยกลางมาแล้วนิดนึงถึงความเห็นถึงความสวยแล้วแหละขนาดนี้ยังกลางไม่สุดนะ700 บาท ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2สยาม นฤมิตครับพี่นี่เลยแรอมตะของแท้แน่นอนวางก่อนอีกสักต้นครับพี่ผมว่าต้นนี้แจ่มเดี๋ยวด้านซ้ายด้านซ้ายเอี้ยวซ้ายเอี้ยวซ้ายเอี้ยวซ้ายด้านนี้ด้านนี้ สยามนฤมิตครับพี่700 บาทต้นที่3ครับผมนี่จะ 5.5 นิ้วแต่คือฟูกระถาง5ล้นมากครับพี่700 บาทต้นที่3ครับผมหรือใครแบบว่าเฮ้ยน้องมันเล็กไปว่ะพี่ชอบแบบใหญ่ๆแบบว่าเอามาวางปึ้งแล้วสวยเลยต้นเล็กมันโตไม่ทันใจใช่ไหมพี่จัดไปครับผมผมมีสยามไฟใหญ่ให้ครับพี่เป็นกระถาง8 นิ้วด้านนี้เลยครับผมนี่เลยหน้าสวยแจ่มจึ้งเช่นกัน หลอดใหม่ใบใหม่ใบนี้ครับพี่พึ่งกลางพึ่งกลางนี่เลยครับพี่สวยแจ่มจึ้ง8 นิ้วใหญ่ๆ 1,200 บาทครับพี่สยามนฤมิตใหญ่8 นิ้วยกทีนี่คือมือผมนี่คือโยกกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่ใหญ่ นี่ด้านข้างครับพี่สยามนฤมิตใหญ่8 นิ้ว 1,200 บาทครับพี่สวยๆเลยเต็มกล้องจัด ตอนนี้ผมเอากล้องมาจะชนหูดั้งผมแล้วจะชนจมูกผมแล้วเนี่ยตอนนี้พี่ถอยออกมาไกลมากต้นใหญ่สวยครับพี่สยามใหญ่ 1,200ใครชอบแบบว่าไม้ใบแบบว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับพี่ต้นนี้เลยเป็นลูกไม้นะพี่ลูกไม้แต่ว่าเป็นลูกไม้ทรงใบแบบว่าใบตาลนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะใบตาลสวยๆเขาเป็นพื้นเขาเรียกอะไร พื้นเขียวแล้วเขาจะป้ายตัดออกนี่เลยนะพี่ออกแดงนะตัดมาอีกทีนะเป็นพื้นเขียวแบบนี้นะครับพี่นะพื้นเขียวแบบนี้นะแล้วก็มีความแดงตัดเป็นปื้นเป็นปื้นมาแบบนี้นะพี่เป็นลูกไม้ใบตาลผมเรียกเป็นลูกไม้ใบตาลแล้วกันนะพี่ชื่อจะได้ตรงกันนี่จ้ะ ฟอร์มสวยครับพี่ใหญ่กระถางไม่ต้องพูดถึงมองไม่เห็นแล้ว 5.5 นิ้วนี่จะจ้ะลูกไม้ ใบตาล500 บาทครับพี่มีต้นเดียวสวยแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอนเป็นที่แน่แท้ครับพี่นี่จ้ะ ด่างแดงเป็นปื้นเป็นปื้นมาแบบนี้สวยๆทรงใบลูกตาลครับพี่ลูกตาลหรือร้อนตาลนั่นแหละลูกไม้ ใบลูกตาล500 บาทสวยๆเลย สวยๆครับพี่เขียวเหลืองแดงแมวสามสีไม้ที่สวยที่สุดในตับแมวครับพี่นี่เลยต้นนี้ชื่อว่า9แต้มครับพี่ ไม้ทำยากนานๆครับพี่ผมจะมีมาทีเนาะสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเขียว เหลืองครับพี่และแดงนี้เลยแทบจะหาบครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่9แต้มสวยๆครับผม 5.5 นิ้วสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนี่จ้ะ350 บาทครับพี่9แต้มต้นที่1แต่ไม่มีต้นที่2ครับพี่เพราะตอนนี้มีแค่ต้นเดียวกว่าจะคัดมาแบบว่า ป้ายๆด่างๆมีความติดเหลืองติดแดงมาให้แบบนี้นะครับพี่โอ้ยผ่าแล้วผ่าอีกจ้ะ350 บาทครับพี่รีบจับรีบจองสวยๆแบบนี้มีต้นเดียว9แต้มจ้ะนี่เลยแค่ชื่อก็ใช่แล้วใช่ไหม ไม้อีกหนึ่งต้นในดวงใจของผม แล้วแต่ว่าทำยากประเด็นนานๆเนี้ยแบ่งทีต้นนี้ครับผม ศิราแผงสอนครับผมสวยแจ่มครับพี่นี่เลยด่างเหลืองกระดูกม่วงตัดเหลืองมาแล้วเรียบร้อยเป็นร้อยแบบนี้ครับพี่ศิราแผงสอน500 บาทครับพี่ต้นที่1แต่อันนี้มีต้นที่2ครับพี่ต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะรอดใหม่มาแล้วศิราแผงสอนครับพี่500 บาทต้นที่1จ้ะด้านในเลยศิราแผงสอนครับพี่สวยๆต้นที่2นี่จ้านี่จ้าแจมแจมเหลืองตัดม่วงมาแล้วครับนี่เลยจ้ะศิราแผงสอนนี้เลยรอดใหม่ ซูมกันให้ดูใกล้ๆครับพี่รอดใหม่มาแล้ว500 บาทต้นที่2ครับพี่ศิราแผงสอนจ้านี่ชื่อก็แจ่มเช่นกันและด้านนี้เจ้าขานครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆนี่300 บาท เจ้าขาน กัด เม็ดชมพูมาแล้วเรียบร้อยนะพี่เนาะติดความแล้วก็ด่างเหลืองจากขอบใบป้ายตัดเข้ามาครับพี่ ไม้สามสีเช่นกันเขียวชมพูเหลืองเจ้าขานครับพี่นี่เลยฟอร์มสวยล้น 5.5 300 บาทจ้ะเจ้าขานงามๆเลยเพชรแสนมณีครับพี่เพชรแสนมณีชื่อนี้ไม่ผิดหวังครับพี่ไม้แรหน้าสวยนะเก็บอีกหนึ่งต้นเพชรแสนมณีนี้เลยหน้าเหลืองแดงครับพี่นี่เลยสว่างออร่ามากเพชรแสนมณี500 บาทต้นที่1ครับพี่ช่ำๆครับพี่ช่ำๆหนึ่งช่ำไหมยังไม่ช่ำเดี๋ยวไปเลือกต้น2แล้วกันต้นนี้ก่อนแล้วกันครับพี่ต้นที่1ต้นที่1นี่เลยมีลูกน้อยหอยสัง 3-4 ต้นแฮมแฮมครับพี่ย่านี่ยังไม่ถอน500 บาทต้นที่1ครับพี่เพชรแสนมณีเพชรแสนมณี ฉ่ำไหมพี่ต้นที่2ต้นนี้โอ้โหแดงแบบว่าออร่าออร่ามากครับพี่500 บาทต้นที่2ครับพี่นี่เลยมันช่างจ้าเสเหลือเกินครับพี่หน้าแดงเหลืองทองมันช่างจ้ายิ่งกระหลอดซีนอนซะอีกต้นนี้500 บาทต้นที่2ครับพี่เพชรแสนมณีจ้า ท้ายทิ้งท้ายกับต้นนี้ครับพี่ทับทิมนครครับพี่สีแดงที่จริงใจแดงจริงๆแดงซะเหลือเกินแดงยันก้านครับพี่ทับทิมนครยิ่งโตครับพี่นี่เลยยิ่งแดงยิ่งฉ่ำนะครับพี่ไม้สวยนี่เลยต้องเก็บแล้วแหละต้นนี้ทับทิมนคร400 บาทครับพี่สวยๆต้นที่1 5.5 นิ้วล้นๆครับพี่ล้นๆแดงซะเหลือเกินนี่เลยอันนี้คือเม็ดสีนะพี่นะแล้วก็นี่เลย ด่างแดงป้ายแดงมาช่ำๆแบบนี้จ้ะให้ดูยันก้านแดงยันก้านครับพี่แดงยันก้าน400 บาทต้นที่1ทับทิมนครครับพี่จัดไป400 บาทต้นนี้ต้นที่2ครับพี่ทับทิมนครช่ำๆเช่นกันครับพี่400 บาทต้นที่2รอดใหม่มาแล้วมาแล้วอันนี้คือแบบว่าฮาฟครึ่งครับพี่ฮาฟเคิงฮาฟเคิงฮาฟเคิงสวยๆครับพี่ทับทิมนคร400 บาทต้นที่2ล้น 5.5 เส้นกันครับผมและต้นนี้ก็ฉ่ำเช่นกันทับทิมนคร400 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นที่3นี่เลยแดงสวยๆแดงยังก้านเช่นกัน ฉ่ำจัดเลยทับทิมนคร400 บาทต้นที่3ครับผมสนใจต้นไหนกิ้งกังกังกิ้งครับพี่เนาะ เบอร์โทร add ไลน์ด้านล่างนี้เลยครับพี่มุมซ้ายมือด้านล่างด้านล่างนี้นึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนสวัสดีครับ